ขอกราบทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสุหมองสุบอนที่อยู่ทุกๆประเทศที่เขามารับชมคลิปวิดีโอในช่องพ่อคอมมี่ ชาแนล พี่น้องมื้อนี้พบพ่อกับแม่คอมพี่น้องแม่คอมจะพาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดปวกไก่น้อยพี่น้องเอ้ยพี่น่ะ ออกอ้อมโพนเลยข้าวจานผ่านพี่น้องมามามาพี่น้องเก็บนำกันอุปกรณ์เฮาพร้อมเนาะพี่น้องกระตามีดตัดมานี่ตามคำแนะนำของ เอฟ ซี เพิ่นว่าใส่มีดตัดนี่มันจะเก็บง่ายกว่าพี่น้อง ไปพ่อคอมเบิ่ง
ส่วนนี้ก็จะแม่นโซมหน้าเฮ็ดพี่น้องเอ้ยก็ได้กระทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคน
ป้าตัวขาวเต็มพื้นเลย เชื่อแต่เป็นเกิดบนมีหยาเนาะมันก็เลยแบบ ขาวหุ่ง เดี๋ยวเขาสิ จับเนี่ยนี่เนาะพี่น้อง
ใช่
จับโหบดอกมันเลย มันก็สิตัดตีน
จับดึงเข้ามาเลย
นี่
อ๋อ ส่วนเก็บเห็ดนี่ก็สิใส่ความปราณีตพี่น้องพิธีพิถัน
<laughs> เพราะว่าดอกเพิ่นน้อยเนาะ
ดอกน้อย ปราณีตว่าปราณีตบ่ได้ต้องหนีบกลับโลด
ใครก็ใส่มีดคือ เอฟ ซี เพิ่นหวายได้พี่น้อง คักคัก ถ่ายรอบๆไปเบิ่งดูพอความร้ายอยู่บ่ไม่ค่อมกันเลาะบ่ทันได้ทั่วโพดเลยนี่พี่น้องเอ้ย
จักได้บ่หลายพี่น้องขาวเต็มจอ
เดี๋ยวให้ ให้พอค่อมผ้าเลาะมันก่อน
เนาะแนวนั้นแหละพี่น้องผม
ดอกแข้งกำลังดีเลยสำนี่ แม่ค่อมเห็นอยู่รอบเที่ยงคิดว่าป้าตัว มาตอนนี้ คือสิบานจนอ่อนบ่แล้วมาเพิ่นยังดอกแข็งอยู่พี่น้องเพราะว่า ฝนบ่ห้ำเพิ่น
ความกับมันบ่แดดแน่มันครึ้ม
คันฝนตกห้ำนี่โอ้ย มุนเอเล่แล้วปานนี่
คอมกำลังพิธีพิธันหาเลือกเอาพี่น้องเอ้ย
เลือกเอาดอกใหญ่ตัวที่มันเก็บ
เลือกเอาดอกใหญ่
ง่าย
ดอกตัวเก็บง่ายเนาะโอ้ดอกจูมๆพี่นะที่แสบ
ใช่นี่บ่ ไป ไปทางใหม่ก่อน
หากันนะ
คือหกแค่พี่น้องเลย
น้ำเล็บแมว
น้ำเล็บแมวอีกแล้ว ถึงจะคล่องแท้
โอเค มาหอดบันนี้ก็มาพอนะยาพืชเศรษฐกิจตัวใหม่พี่น้อง ราคาเนี่ยบ่ธรรมดาเพิ่น ราคาเป็นหมื่นพี่น้องนี่
ต่อกิโล
ต่อกิโล หมื่นหมื่นสาม นางบอลก็หมื่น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 หนึ่งแล้วก็หมื่นเอ็ด
ตามตามพ่อค้ากงได้
ตามผู้ค้ากงได้ ครับผู้ผู้กงฮอดหมื่นสามแล้วพี่น้องลังบอล
<laughs> เกเกเก
เกกัน
ขันกงนะรุดขันสูงขึ้นนะก็เอิ้นว่าเก
เกบ่
เออ
เป็นเกคุณคือนั่นเกฮอดหมื่นหาเนาะ
จังวะ อีกบ่ดอนก็คือสิฮอดดอกแม่นคอมวะ
ยันเบิดก่อนฮอดบอลหมื่นหา
เพราะว่าคนหา
หาหลาย
หลายขนาดเดี๋ยวมันก็อึดอึดเขาอึดเขาแล้วก็ ต้องซื้อราคาแพงขึ้นกว่าเก่า พี่น้องเอ้ย ป้าอยู่เทิงเหงาใหม่พี่ก็มี พี่พี่น้อง
ใบหญ้าไหนอัน
มาหยาตัวได้นี่มาบัง
บางกล่อง
นะรวบเลย อืม
กำมาเป็นปุ่มเป็นปุ่มพี่น้อง เก็บเบิดนี่พ่อหมกหรือบ่
พ่อแล้วคันเก็บเบิด
เก็บเบิดเนาะ
มันอ้อมโพนไปทางนั้นอีกเด้ผู้พี่น้องผู้ทางผู้ ผู้อ้อมไปทางน่ะ บ่ได้น้อยได้นี่พี่น้องเอ้ย หลาย
ใครแต่อยู่บ่อนนี้จากแปดแน่บ่มียุง
บ่หกแห้ง ป่าบ่เลิกปานใด ป้าตัวหมุนไปแล้ว ดึง ดึงเครือหญ้ามาหะ ความอยากได้ทูชอบ
อยู่มุมนี้ก็หลายพี่น้องดอกเฮ็ดก็ได้ ดอกขะยะอยู่พี่น้องมีดอกงามๆมีอ้อมโพน
ทั่วอ้อมโพนเลย
อ้อมโพนได้ครึ่งโพน ตอนนี้แม่คอมเพิ่นนั่งขมุกขมุนพี่น้องเอ้ยมุกขมุนหมุนน้ำเล็บแมว
เก็บ
เก็บเห็ด
ป้าตะบอนใบตองปกนี่ค้ายาวขนาดพี่น้อง
มักขายาวๆตัดง่าย
เป็นปุ่มเลย
การเก็บนี่ก็ใช้เวลาดนพี่น้อง
เพื่อสิแล้วเนาะเพื่อสิมา
เพื่อสิแล้ว
บ่คือเก็บเห็ดปวกใหญ่พี่น้องเห็ดปวกใหญ่ป้าโต
แล้วไวโพด
ไวโพด งัดงัดงัด ใส่กระตาเลย อันนี้เราต้องนำมา ตัดเพิ่นอีก ท่านบ่ตัดก็ เวลาเราไปล้างมันก็สิยากหน่อยจังน้อยอันนี้ใครแน่พี่น้องเราไป แกงแกงใส่น้ำจักสามสี่น้ำนี่ก็ ร้อนแก๊กแซก บ่ฮัดบ่แยะ สบาย คันเราสิดึงเมื่อเมื่อตัดอยู่เฮือนก็ได้อยู่พี่น้องมันหักได้ได้จับหลายลำโพด ดึงเอาดึงเอาใส่กระตาก็สิไหวอยู่แต่ว่าเมื่อสอบเมื่อล้างพุ้นติมันสิ เสียเวลาอยู่บ่อนนั่น
ไก่สิพอแล้วพี่น้อง เฮาสิบ่ได้เก็บเอาหลายดอก
บ่เอาเบิดนะ
ว่า
เอาพอแต่ได้อู้
โอ้ยอุ้ยเท่าคม
มันเก็บยากเนาะมันดอกน้อย
ดอกน้อย
เกิดฮอนได้พื้นใบหวานตุบหมู เฮ็ดอันนี้เกิดตามไข่เนาะพี่น้อง
ใช่
มีไข่ได้ไข่ขาวๆได้
มันบ่มันมันบ่ได้เกิดตามไข่ปานใดอันนี้
เสื้อมัน
คันบ่ดอกมันสิงามมันเกิดในไข่ขาวๆมันก็สิบ่ติดขี้ดินอันนี้มันยังมันยังอยู่ในขี้ดินอยู่นี่
ไข่มันอยู่เลิกวะ
มันอยู่ลึกอันนี้ บางบ่อนน่ะโอ้ยเพิ่นอยู่จอมไข่พุ่นบ่ได้กู้ซูนขี้ดินซ้ำ
โอ้ยกอหูกอหู
เขาน้ำเลยแมวกอฮูกัน สำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเฮาเก็บมาเฮ็ดก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ได้คลิปวิดีโอเฮาวันนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องลงแต่เพียงส่ำนี้พี่น้องพอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี